วินาที แม่แตงโม เปิดหน้าโชว์ชัดๆ หลังลือสะพัดไม่ใช่แม่แท้ๆ แตงโม นิดา เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในสังคม เมื่อแตงโม นิดา เกิดอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ท่ามกลางกระแสสังคมที่พุ่งไปเป้ายังผู้จัดการส่วนตัวของเธอที่เป็นคนชวน แตงโม นิดา มาล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาและในเวลาต่อมา แม่แตงโม นิดา นั้นก็ได้มาออกรายการโหนกระแสถึงประเด็นไขปริศนาแตงโมตกเรือเสียชีวิตโดย แม่แตงโม นิดา ก็ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ตีกลับมาที่แม่แตงโม นิดา อย่างหนาหู และในเวลาต่อมาชาวโลกโซเชียลนั้นต่างก็ตั้งคำถาม และตั้งข้อสงสัยวิพากษ์วิจารณ์ไปทั้งโลกโซเชียล ว่าแท้จริงแล้วใช่คุณแม่แท้ๆ ของแตงโม นิดาใช่หรือไม่ และต้องบอกว่าสยบข่าวลือเมื่อแม่แตงโมนั้นก็ได้เปิดหน้าโชว์ชัดๆ หลังข่าวลือแพร่สะพัดว่าเธอนั้นไม่ใช่แม่แท้ๆ ของแตงโม นิดา ปรัสนี โดยงานนี้แม่แตงโมก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าแม่เป็นแม่แท้ๆ ของน้องโมเป็นลูกคนเดียวของคุณพ่อโสภณกับคุณแม่พนิดาลองมองหน้าคุณแม่ดูดีๆ น้องโมหน้าเหมือนคุณแม่พร้อมกับเปิดหน้าให้ดู และยืนยันว่าหน้าสวยธรรมชาติแบบเดิมๆ น้องโมนี่เขาอาจจะหน้าเปลี่ยนเพราะไปทำศัลยกรรมมาบ้าง แต่ยืนยันว่าคุณแม่เป็นแม่แท้ๆ อย่างแน่นอน